ผมซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาจาก eBay แต่พอเปิดดูแล้วพบว่ามันมีโปรแกรมแปลกๆติดตั้งเอาไว้อยู่ โปรแกรมนั้นทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนแปลงไป เครื่องคอมของผมพังประมาณสองสัปดาห์ก่อนที่ผมจะซื้อเครื่องใหม่มา ผมดาวน์โหลดไวรัสบางตัวมาทำให้คอมพิวเตอร์ของผมพังยับเยิน เครื่องคอมเครื่องนั้นเป็นเครื่องที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มันทำให้ผมทำเงินได้มหาศาลจากการโพสต์วิดีโอลง YouTube ช่องของผมมีสมาชิกประมาณ หกพัน คน และสมาชิกคนหนึ่งของผมต้องการให้ผมทดสอบเกมของเขา ซึ่งมันก็เข้าทางผมอยู่ดี เพราะเป็นแนวทางของช่องผม ใช่ และนี่มันดูงี่เง่า และทำให้ดูตัวเองไร้เดียงสามาก ที่ดันไปไว้วางใจเขา ผมดาวน์โหลดเกมที่สมาชิกต้องการให้ผมทดสอบ มันดูค่อนข้างปกติสำหรับผม กราฟิกนั้นยอดเยี่ยมมาก โดยรวมแล้วเป็นเกมที่น่าสนใจ และสร้างมาดีเลยทีเดียว และที่สำคัญเกมนั้นมีตัวผมเป็นตัวละครเอกเสียด้วย มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากไปเลย อย่างไรก็ตาม มันก็มีไวรัสแอบแฝงมาด้วย มันแอบคืบคลานเข้ามาในคอมพิวเตอร์ของผม จนกระทั่งหลายชั่วโมงต่อมา มันก็ทำลายเครื่องคอมของผมไปโดยสิ้นเชิง กลับมาที่เครื่องคอมของผมเครื่องใหม่ที่ผมซื้อมาจาก eBay มันมีราคาค่อนข้างถูกสำหรับคนที่มีเงินพอนะ อย่างน้อยมันก็ไม่แพงไปสำหรับผม เครื่องคอมเครื่องนี้เนี่ย น่าแปลกที่มีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่พยายามจะซื้อมันด้วยซ้ำ ทั้งที่มันวางขายมาตั้งนานแล้วแต่กลับไม่มีใครสนใจ ในท้ายที่สุดผมก็ได้มันมา แต่พอเปิดดูก็พบว่ามันมีโปรแกรมแปลกๆติดมาด้วย โปรแกรมมันชื่อ SimMat มันอยู่ตรงกลางจอเลย และในหน้าจอนั้นไม่มีโปรแกรมอื่นๆเลยในเครื่อง ผมนี่มันเป็นคนงี่เง่าจริงๆ เอาตัดสินใจลองเปิดมันดู ก็พบว่ามันเป็นหน้าจอสีดำที่มีข้อความสีแดงตกแต่งมากมายจนอ่านไม่ออก โดยรวมแล้วก็น่าขนลุกอยู่ แต่ถ้าเกิดมองดีๆ ก็จะพออ่านได้ว่า แบร่ ฉันพยายามทำให้คุณกลัวอยู่ มันอาจจะเป็นการเล่นตลกจากเจ้าของคนก่อน แต่ผมก็ปิดมันไม่ได้ เพราะทางหน้าจอมีแค่ปุ่มปุ่มเดียวคือปุ่มเริ่ม จะเอาไงดีล่ะ ขืนกดไปเราจะโดนไวรัสหรือเปล่า ผมเลยปิดไฟที่ตัวเครื่องเอาซะเลย แล้วบูตคอมพิวเตอร์ขึ้นมาใหม่ในโหมด safe mode โปรแกรมก็ยังอยู่ที่เดิม ผมพยายามลากมันทิ้งลงในถังขยะแต่ก็ไม่มีผลอะไร ซึ่งผมพยายามแล้ว พยายามทำทุกอย่างเลย ผมพยายามมากพอที่จะพยายามกำจัดมันทิ้ง ผมตัดสินใจติดต่อผู้ขาย ซึ่งเขาก็ได้ลบบัญชีของเขาไปแล้ว เยี่ยมจริงๆ ขณะที่ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้ มันน่าหงุดหงิดมาก จู่ๆโปรแกรมก็เปิดขึ้นมาเอง หน้าจอเริ่มต้นก็ไม่ปรากฏขึ้น คือไม่เข้าแม้กระทั่งหน้าจอ Windows เลยด้วยซ้ำ มันเปิดเข้าสู่ตัวเกมโดยตรง ซึ่งดูเหมือนจะเหมือนกับเว็บไซต์หาคู่ในยุคเก่าในบางเว็บไซต์อะนะ เว็บนี้ตรงข้ามกับหน้าจอเดิมที่ดูน่ากลัวทั้งหมด คราวนี้มันไม่ได้ออกมาในแนวน่ากลัวเหมือนครั้งเก่า คราวนี้กลับเป็นหน้าจอที่เป็นสีชมพูและสีขาว แวววาวดูหวานแหวว และมีผู้หญิงในชุดบิกินี่สีน้ำเงิน กล่องข้อความก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจอของผม โดยบอกให้ผมพิมพ์ชื่อเล่นและรหัสผ่าน เอานะ ลองเล่นดู นิโคลัส password หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่เป็นคำตอบของผม จากนั้นก็มีตัวเลือกสามภาษาปรากฏขึ้น แน่นอนว่าถ้าเลือกภาษาสเปนคงไม่รู้เรื่องกันแน่ เอาผมก็เลยกดเลือกภาษาอังกฤษไป ผมใช้เวลาเพียงแค่นาทีเดียวในการรับข้อความแรกจากผู้หญิงที่ชื่อเฟรดา เฮ้ย เพิ่งเห็นคุณมา มาใหม่ใช่ไหมน่ะ ฉันยังไม่เคยเห็นใครใน service นี้เลยสักนิด เฟรดาส่งมา และมันยากที่จะบอกว่านี่เป็นเว็บไซต์หาคู่ของจริง หรือเป็นเพียงแค่เกมจำลองหาคู่ <laughs> คุณจะจ้องข้อความของฉันทั้งวันเลยเหรอ เฟรดากล่าว เวลาผ่านไปประมาณสามสิบวิ ผมก็ลองตอบกลับดู เฮ้ย ขอโทษนะ ว่าไง ผมว่าเขาน่าจะอยู่หน้าจอตลอดแน่ๆ เพราะเห็นสถานะที่ระบุว่าเธอกำลังจะพิมพ์ ไม่มีอะไรมาก แค่เบื่อ ไม่ได้เจอใครเลยน่ะ ตามที่ผมคิดก็น่าจะน่าเบื่อแล้วนะ ก็เล่นไม่มีใครในนี้เลย อืม มีเว็บไซต์หาคู่มากมายที่สร้างมา ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ล่ะ บางทีนั่นอาจทำให้เธอผิดหวัง เพราะเธอใช้เวลาค่อนข้างนานในการตอบสนองในครั้งนี้ วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง เธอตอบหลังจากนั้นประมาณห้านาที ซึ่งทำให้ผมคิดว่าเธอไม่น่าจะเป็นคนจริงด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม ผมยังคงส่งข้อความหาเธอตลอดทั้งวัน มันสนุก ผมโกหกไม่ได้เลย เฟรด้าเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด มีเสน่ห์และน่าดึงดูดใจเป็นอย่างมาก วันเวลาผ่านไป ผมหยุดพูดกับเฟรด้าไม่ได้ ผมไม่ได้ออกจากห้องของผมเลย และผมก็หยุดทำ YouTube ไปแล้ว ไม่นานนัก เฟรด้าก็ถามผมว่า เราวิดีโอคอลกันได้ไหม เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก เฟรด้าไม่น่าจะเป็นคนจริงๆได้ แต่มีบางอย่างในตัวผมต้องการให้เธอเป็นคนจริงๆ เมื่อผมตอบว่า ได้สิ เธอบอกหมายเลขโทรศัพท์ลงมา ซึ่งผมก็ไม่หวังว่ามันจะเป็นตัวเลขจริงๆหรอกนะ แต่ก็ลองโทรไปดูสักหน่อย สวัสดี เสียงตอบกลับแบบแผ่วเบา ดวงตาของผมเบิกกว้างด้วยความกลัว และความตื่นเต้น เฟด้า นี่ฉันเอง นิโคลัส ผมตอบ ผมตอบกลับและตื่นเต้นมาก นิโคลัส คุณมีจริงๆ เธอกรีดร้อง เกือบทำให้ผมโทรศัพท์ตก เธอเริ่มวิดีโอคอล และเธอก็น่าทึ่งมาก เราคุยกันเป็นชั่วโมงเกี่ยวกับความสงสัยซึ่งกันและกัน เกี่ยวกับครอบครัวและเพื่อนฝูง คุยกันจนเจ็บคอเลยทีเดียว ในตอนเช้าเฟด้าขอเจอตัว และด้วยความยินดีฉันจึงตอบตกลงไป เราพบกันในตอนเช้า น้ำหอมกลิ่นกุหลาบของเฟด้านะเต็มจมูกของผมไปเลย เธอสวยเป็นเทพธิดา เฟด้ากอดผมและเราก็คุยกันอย่างสนุก จากช่วงบ่ายยันไปตอนกลางคืน เราก็เดินไปตามถนนที่ว่างเปล่า ซึ่งน่าแปลกที่เราอยู่ในเมืองเมืองหนึ่ง แต่ทำไมถนนถึงว่างเปล่า โดยเฉพาะตอนกลางคืน ผมจับมือเธอและบีบแน่น คุณไม่ได้สังเกตเลยใช่ไหมนิก ฮ่า เธอถอนหายใจแล้วหยุดเดิน ผมมองไปที่เธอ เธอขมวดคิ้ว นิโคลัส นี่ไม่ใช่โลกของคุณ มันเป็นโลกของฉัน คุณเชื่อในตัวฉัน และนั่นคือสิ่งที่จะสาปแช่งคุณ ผมก้าวถอยไปครู่หนึ่ง สับสน และแสดงออกทางสีหน้า หืม คุณตกหลุมรักมัน นิโคลัส ฉันเองก็ทำสิ่งนี้เหมือนกัน แต่ฉันไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไปแล้ว ฉันไม่ต้องรอไปชั่วนิจนิรันดร์เพื่อให้ใครบางคนเริ่มต้นระบบคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นอีกครั้ง วัฏจักรจะทำซ้ำซากในอีกหลายทศวรรษ และหลายอีกศตวรรษข้างหน้า ผมไม่เข้าใจ ไม่มีอะไรที่เธอพูดและสมเหตุสมผลเลย ผมมองไปรอบๆ แล้วก็พบว่ามันเป็นอะไรที่ดูคุ้นตา ขอบพิกเซลของตึกลาฟ้า เสียงฮัมเพลงของคอมพิวเตอร์ที่ดังขึ้นตลอด และสิ่งที่สำคัญกว่านั้น ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เฟรดา ลาเวนเดอร์ เด็กสาวที่หายตัวไปจากปี สองพันสิบ เด็กผู้หญิงที่หายตัวไปในม่านหมอก หรือนั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังจะเป็น เฟรดาจะหลุดพ้น และผมจะติดอยู่ที่นี่แทน ฉันจะได้กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง และฉันขอขอบคุณสำหรับสิ่งนั้น แต่ที่นี่มันจะกลายเป็นที่อยู่ของคุณ นิโคลัส ผมจะอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายปีเหมือนเฟรดาหรือไม่ ผมจะต้องหลอกให้ใครบางคนตกหลุมรักผม เหมือนที่เฟรดาทำเหรอ แล้วผมจะกลายเป็นอะไรล่ะ เฟรดาหายตัวไป และผมก็ถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง เธอหลอกผม เฟรดาหลอกผม ผู้หญิงที่ผมคิดว่าผมรัก หลอกให้ผมพาเธอกลับมีชีวิตอีกครั้ง และตอนนี้ผมจะต้องทำแบบเดียวกันงั้นเหรอ ไม่นะ ก็จบแล้วนะครับกับเครื่องคอมมือสอง ถ้าคุณเจอโปรแกรมแปลกๆในเครื่องคอมมือสอง ลองเปิดดูนะครับ เผื่อว่าคุณจะได้เจอกับชายคนหนึ่งที่เขาอาจจะทำให้คุณตกหลุมรักก็เป็นได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเม้นต์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับ บาย